เรียบร้อย มันมีตัวจริงๆนะเนี่ย เรียบร้อยจริงๆนี่นะ ไซส์ดีด้วยครับ หนูจุดนี้ ลุ้นแต้มที่สอง จะมีหรือเปล่า จุดนี้ เรียบร้อย โอ้โห ไม่พลาดเลยครับผม มีทุกจุดจริงๆ นี่ครับเชือก รอยกัดเชือกขาดไปเลยครับเนี่ย ไม่มีเลย ถ้ามีตัวหลังนี้ว่าไง อ้าว กลับหายเหมือนกันครับผม กลับหาย อ้าว เรียบร้อยครับผม โอ้โห มีแต่ไซส์เดียวทั้งนั้นเลย อ้าว สายตึง สายตึง อ้าว เรียบร้อย นี่ครับผม กลับลั่นครับผม กลับลั่น อ้าว เรียบร้อยครับผม ไม่พลาด เนี่ย รุ่นเดียวเลยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อน ผม ของนาจี้ครับ ไซส์เบ้อเร่อเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับเราอีกแล้วครับผม หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม วันนี้มาหมายสวนปาล์มครับผม คลิปนี้มาหมายสวนปาล์ม นี่ครับ จุดที่จะลง ป่าหญ้าเขียวๆนี่ครับผม ไม่รู้จะมีร่องรอยหรือเปล่านะครับผม พบกับผมครับ นุ แล้วก็นาจี้ครับผม มาลุ้น
วนต้นอย่างเดียวเลย
มาดูครับผมว่าจะมีร่องรอยให้ดักให้ใส่กันหรือเปล่าครับผม ไปครับผม ไปดักกันเลยครับ นี่มีรอยกัดหญ้าครับผม ล้อมไปสี่ห้าคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ครับผม สี่คันเลยครับจุดนี้ นะครับ รอยกัดหญ้าครับผม ใหม่ๆเลยครับ ดักตรงนี้ครับผม จุดแรกครับลง น้าลงร่องนี้ครับผม ผมถัดไปอีกสองร่อง ปะคนละ 22 หลัง ผม 22 น้า 23 ใช่ไหม
23
ผม 22 หลัง น้า 23 จุดแรกครับผม เดี๋ยวอีกจุดหนึ่งจะลงไปข้างล่างครับผม ต่อถัดไป อีกหลังครับผม รอยตะกุยรูออกมาเลยครับนี่ตรงนี้นะครับ ใส่ไว้หน้ารูเลยครับผม หน้ารูจะพลาดหรือเปล่าไม่รู้นะ อาคาใจ ดึงกับดักเข้ารู ต้องมาแก้มือครับวันนี้ แก้มือสำเร็จหรือไม่ พรุ่งนี้เช้าเจอกัน
อีนี่ไม่ยอมเข้า ไม่ยอมรัด กัดก็กัดใหม่
ใส่สิ
กูดักมันไม่เข้า
เอา กัด
ตัวเนี้ยมันดึงกูเนี่ย
เอาก็กัดใหม่ก็ใส่สิ
กูแล้วกูสนใจตัวนี้ ดึงไปนู่นเลยนั่นน่ะ กูก็นึกว่าหนูติด
มันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ
กูก็นึกว่าหนูติด
นี่น้าใส่
ติด
ไม่ลั่น แต่ลั่น แต่หลังนี้ไหลดึงเข้ารูเลยไง
ดึงไปนู่นเลยนู่น
ตัวใหญ่นั่นละมั้ง
เป็นทางอ่ะ
อ้าว พรุ่งนี้มาลุ้นกันครับ จุดนี้น้าจะแก้มือได้ไหม
รู้
ครับผม <coughs> ตอนนี้ก็ลงกับดักครบหมดแล้วครับผม รอลุ้นตอนเช้าเลยนะครับผมว่าจะมีผลงานมากน้อยเพียงใดนะครับผม พบกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ได้เวลามายามกับดักของเราแล้วครับผม จุดแรกที่จะลงคือจุดที่น้ามาแก้มือครับผม ไปติดตามรับชมครับผม ง่ายหลังแรก เรียบร้อย มันมีตัวจริงๆนะเนี่ย เรียบร้อยจริงๆนี่นะ ใสดีด้วยครับ หนูจุดนี้ แต้มแรกมาแล้วครับผม ไปลุ้นแต้มที่สอง จะมีหรือเปล่า จุดนี้ เรียบร้อย โอ้โห ไม่พลาดเลยครับผม มีทุกจุดจริงๆ ไม่พลาดเลยนะ สองหลังแล้ว รู้งี้ติดมาสักสามหลังสักก็ดีมาแข่งกับน้า
แล้วให้มาตามสักหน่อยนึง
ผมขี้เกียจถือกลับมาครับ ใส่ให้หมดเลย ใส่สวยๆนั่นแหละครับ สองตัวนี่ครับ
มีเท่าไหร่ดักแม่งหมดเลย
ไปครับ เหลืออีก มาอีกจุดนี้กี่หลังนะ จุดนี้สามหลังครับผม โอ้โห มีตัวครับ ฝั่งนี้ลูกที่กำลังโตเลย เป็นไงหลังนี้ หน้าปากรู
ไม่เข้าอะ
หน้าปากรูไม่มีเข้าครับผม
เอ๊ะ มันเรามันกินข้าวแล้วเนี่ย มันไม่ได้หรอ
กินข้าวเฉยๆ แต่ไม่เข้ากับลั่น โอ้ย มันลงดินนี่
สาเหตุอะไรมันถึงไม่เข้า
หลังนี้ครับผม ลุ้นสิ ลุ้นที่หลังหลุด หลุดหลัง
ไม่เข้าจริง
ไม่มีตัวเข้าครับผม
เข็ดเลย ไม่เข็ดเลย
น่าจะเข็ดแล้วแหละ หลัง ตรงนี้เปล่านะ เออ ไม่เข้านะ
เข้าไหม
ไม่เข้า จุดนี้ลงสามหลังครับ ไม่ได้แต้มครับผม
เนี่ยดูด้วยเราวิ่งเป็นมันเลย หนูเหี้ยอะไรจะมีแค่สองตัวล่ะ
เราได้ไปห้าตัวเมื่อไหร่จุดนี้
ไหนอะสองตัว
ไม่น้าได้กี่ตัว
ดูนี่กูได้ไปสองตัวเนี่ย
อ๋อ ผมก็ได้สองตัวได้ไปสี่ตัวเอง
นั่นเนี่ยรูรูนู่นรูนู่นรู
รูล้วนๆแต่ไม่เข้ากลับ
เออไอ้รูตั้งกี่รู อาจจะเขต
ไปครับไปลุ้นอีกจุดครับผมของน้าหมายแก้มือ มาครับมาลุ้น จุดน้าแก้มือครับผม ใส่ไว้สองหลังจุดนี้ จะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า แก้มือสำเร็จไหมไอ้ดึงเข้ารูอะดูรอยวิ่งเนาะโอ้โห ไม่เข้าครับผม กินข้าวหมดเลย
ไม่เข็ดหรือไงวะ
ใช่ไหม
อืม
กินข้าวหมดเลยครับผม แต่ไม่เข้า
นั่นไม่หลั่นมันกินข้าวอย่าง
ดูอีกหลังครับผม หลังนี้ว่าไง หลังที่กัดหญ้าเนี่ย อ้าว มีเสียง ได้แต้มครับ หนูน้อยครับผม จอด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  มาถึงจุดใหญ่แล้วครับผม จุดใหญ่ที่เราลงกัน มาครับ มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับผม จะมีตัวมีแต้มมากน้อยเพียงใด นาจิได้ไปสองแต้มแล้วครับผม
40
ครับลุ้นหลังแรกของเราสิเป็นไง เหมือนเดิมครับผม หลังแรกนู่น หลังที่สองว่าไงครับผม เออ เหมือนเดิมจริงๆไม่มีตัวนู่น ข้าวยังเต็มเลย ผ่านมาสองหลังแล้วครับผม ยังเหมือนเดิม หลังนี้ว่าไง โอ้ยมันจะได้ตัว โอ้ เหมือนเดิมอีกครับผม ไม่มีตัวเข้ามาเลยผ่านมาสามหลังแล้วครับผม ยังไม่เห็นหางเลยครับผม เนี่ยก็รอยกัดหญ้าเนี่ย หลังนี้ว่าไง หลังนี้มีท่าทางไหมหลังนี้เรียบร้อยครับผม หนูน้อยครับผมนั่นเก็บก่อนครับผม ครับลุ้นหนาได้ตัวใหญ่ตัวแรกจุดนี้ ผมได้ตัวเล็กครับผม ไปดูอีกหลังครับผม ผ่านมาสี่หลังแล้ว ได้ไปหนึ่งแต้ม หลังนี้ว่าไง โอ้ เหมือนเดิม ไม่มีตัวเลยครับต้นไปครับลุ้นหลังต่อไป ผ่านมาห้าหกหลังแล้วครับผมเพิ่งได้หนูน้อยไปตัวเดียวครับผมน้ายังได้ตัวใหญ่ครับผมหลังนี้ว่าไง หลังนี้เรียบร้อยครับผม
หลังนี้ก็เรียบร้อยครับ
หนูน้อย น้าก็ได้เหรอ ทางนู้นก็ได้ตัวครับผม ใกล้ๆกันนี่เองหนูอ่ะ เอาได้สองแต้มแล้วครับผม หลังนี้ล้อมสองอันนะเนี่ยจุดเนี้ย <laughs> ล้อมสองหลัง หลังนี้ว่าไง อ้าว หลังนี้ก็เรียบร้อยครับผม สองตัวเลยครับ ใกล้ๆกันเนี่ยครับผม รุ่นเดียวกันเลย โอ้ย นี่ครับ ได้มาสามแต้มนะครับผม นึกว่าจะแห้ว ดูหลังนี้ครับผม หลังนี้ว่าไงครับผม มีตัวหรือเปล่า เอ้า กลับหายครับผม กลับหาย จะมีตัวหรือเปล่า โอ้โห เรียบร้อยครับผม ได้มาอีกแต้มครับ จุดนี้ไม่พลาดเลยครับ สามหลังสี่หลัง ล้อมไว้เนี่ยครับ อ้าว ได้ตัวแม่ใหญ่มันด้วยครับเนี่ย ไม่ใช่แม่ใหญ่ ไซส์งามขึ้นมาหน่อยครับผมเนี่ย ตัวนี้ไซส์งามหน่อยครับผม แต้มที่สี่ครับผม ล้อมเนี่ย ดูอีกหลังครับผม ตรงทางเดิน อ้าว ทางเดินก็เรียบร้อยครับผม เออ ไม่พลาดเลยครับเนี่ย ใส่โล่งๆเลยครับเนี่ย หลังเนี้ยไม่ได้แหวกหญ้าเลย อีกหลังฝั่งนี้ใส่ใกล้กันเลย หลังนี้ว่าไง ห่างกันไม่ถึงเมตร <laughs> สามหลังสี่หลังอยู่นี่ไม่ถึงเมตรนะห่างกัน หลังนี้ว่าไง โอ้โห หลังนี้เหมือนเดิมครับผม ไม่เข้า อ้าว ดูอีกหลังครับผม อ้าว หลังนี้กลับลั่นครับผม โอ้โห อ้าว มีตัว นึกว่าไม่มีตัว เนี่ยครับผม นะครับ ลุ้นอีกหลัง ใกล้กัน หลังนี้ว่าไง หลังนี้ว่าไง อ้าว หลังนี้กลับหายเหมือนกันครับผม โอ้ ไม่หายครับ แอบดีเกินไม่ลั่นครับผม เหมือนเดิม แหม่เนาะ นี่ที่ผมล้อมไว้เนี่ยครับ สี่ห้าหลัง ไม่พลาดเลยครับผม ได้มาสองสามแต้มครับผม สามแต้ม ลุ้นหลังถัดไปครับผม หลัง อ้าว กลับหาย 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 กัดสายขาดไปเลยนะ กลับหาย มีแต่สายเนี่ย โอ้โห ลูกกัดหญ้าให้แฟะไปเลยเนี่ย ดูแหวกหา หายจริงๆ นี่ครับเชือก รอยกัดเชือกขาดไปเลยครับเนี่ย ไม่มีเลย ถ้ามีตัวมันก็ต้องร้องจู้จู้จี๊ดจี๊ดบ้างสิ สรุปแล้วหายครับผม
โอ้โห นี่นกเป็ดก็มีหลายตัว
โอ้โห
มันกัดเยอะจัง
แหวกหาจนขนาดนี้แล้ว มันจะเอาไปได้ขนาดนั้นเหรอ ฮะ ไปไปพอ หายครับผม ทิ้งเชือกไว้นี่แหละ หลังตรงที่ถ่ายตอนใส่ให้ดูนะครับ หายไปเลยครับผม ไปครับ ลุ้นหลังถัดไป หายแล้วก็หาย หายเลย หลังนี้ว่าไง หลังนี้เรียบร้อยครับผม เนี่ย มันยังมีตัวนะหนานี่ ดูกัดหญ้าให้แฟะเลยนั่น เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม อ้าว นี่ครับ เห็นยัง หลังนี้ครับผม หลังนี้ว่าไง อ้าว กลับหายเหมือนกันครับผม กลับหาย อ้าว เรียบร้อยครับผม โอ้โห มีแต่ไซส์เดียวทั้งนั้นเลย ไปครับ ลุ้นข้างนอกหลังถัดไป ว่าผมเดินเป็นทางครับผม ไม่มีหลงแน่ แต่หายแน่ หายไปอันหนึ่งแน่นอนแล้วครับผม ลุ้นหลังปากรูสิ ว่าไง เอ้า สายตึง สายตึง อ้าว เรียบร้อย นี่ครับผม หลังใต้ต้นปาล์มว่าไง เอ้า กลับลั่นครับผม กลับลั่น เอ้า เรียบร้อยครับผม ไม่พลาด เนี่ย รุ่นเดียวเลยครับผม เดี๋ยวเก็บก่อน ลุ้นของน้าหลังนี้ครับผม หลังนี้ว่าไง โอ๊ย โอ๊ย เหนื่อยแล้วนะ อ้าว เรียบร้อยครับผม เข้าครับ หนึ่งแต้มครับผม ของน้า ลุ้นหลังนี้ของน้า เหมือนเดิมครับผม ลุ้นให้น้าก่อนหลังนี้ ผม ของน้าจี้ครับ ไซส์เบ้อเร่อเลย ครับผม ลุ้นว่าเป็นของใครด้วย โอ้ ของผมแน่ สีนี้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเข้า เนี่ย เหมือนเดิมครับ เก็บ สี่หลัง หลังนี้ว่าไงครับผม หลังนี้ว่าไง ทุลักทุเลหน่อย อ้าว กลับลั่นครับผม แต่มีตัวหรือเปล่า อ้าว เรียบร้อยครับ มีตัวครับผม เพิ่มมาอีกแต้ม ไปครับ นี่ รอยกัดหญ้าครับผม ใหม่ๆ เลยนะครับเนี่ย ลุ้นอีกสองหลังนี่ หลังนี้ว่าไง หลังนี้ว่าไง หลังนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่นะ เอ้า กลับลั่นครับผม โอ้โห ลั่นฟาวครับผมนู่น พลาดจนได้ครับ รอยกัดหญ้า อ้าว ลุ้นอีกหลังครับผม หลังนี้ว่าไง มีตัวหรือเปล่า เอ้า เรียบร้อยครับ สายตึง นู่น นึกว่าขาดหายไปอีก ได้เพิ่มอีกแต้มครับผม เลยครับ หลังนี้ใส่ไว้โล่งๆ เลยครับผม นี่หน้าปากรูเลยครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ไปครับ ไปลุ้นชุดที่สองที่ลงครับผม หมายด้วยกันเนี่ยนะครับผม แต่เป็นสองชุด ชุดนี้ผมลงไป 22 หลังครับผม หายไปสองหลังครับผม ตอนนี้ได้แค่ 20 ที่หายแน่ๆ คือหนู หรือว่าหนูติดแล้วตัวมีตัวอะไรเอาไปกินครับผม หลังหนึ่ง แต่ที่หายยังหาไม่เจออีกหลังหนึ่งครับผม ได้มาแค่ 20 เองครับผม ครับ มาลุ้นจุดที่สอง ลงไป 19 อันครับผม 19 หลัง หลังแรกอยู่นี่ครับผม เหมือนเดิม โอ้ แต่มีรอยน่าจะมดเอาข้าวไปกินครับผม หลังที่สองว่าไงครับผม เอาสายตึงๆ ครับผม เอาสายตึงครับผม กลับลั่นด้วย มีตัวเปล่า เอาเรียบร้อยครับผม สายใหญ่ด้วยครับผม นี่ครับผม เก็บครับผม ดำทะมึนตึงเลยครับผมเนี่ย สวยๆ เลยครับผม หลังที่สามครับ จุดนี้ ว่ายังไง หลังที่สองจวดแต้มใหญ่มาเลยครับผม หลังนี้ว่าไง เอ้า มันกลับจะลั่นครับผม กลับลั่น กลับหายไปแล้วครับผม โอ้ เรียบร้อยครับผม นี่ครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับผม แสงงามเลย ไปครับ ลุ้นหลังถัดไปเลยครับผม หลังนี้ว่าไง หลังนี้ว่าไง โอ้ หลังนี้เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวครับผม หาลุ้นอีกหลังครับผม จะลุยป่าเข้ามา อีกหลัง เอ้า โอ้ เหมือนเดิมครับผม นึกว่ากลับหายอีกแล้ว เหมือนเดิมครับผม ไป ตามลุ้นหลังถัดไปเลยครับผม หลังนี้ หลังนี้ครับผม หลังนี้ก็มีรอยกัดหญ้าอยู่นะครับผม โอ้โห กับไม่ลั่นครับผม นะครับ มีลามาตะกุยกินข้าวมาเลยครับผม แต่กับไม่ลั่น ไปครับ ลุ้นหลังถัดไป จุดนี้ได้ใส่ไหม จุดนี้ไม่ได้ใส่ครับผม หลังนี้ว่าไงครับผม หลังจากนี้ใส่โล่งๆ โอ้ เหมือนเดิมครับผม เนี่ย รอยกัดหญ้านี่ครับ กัดเมื่อคืนนี้ครับเนี่ย เนี่ยครับ แต่ฉลาดครับผม เขี่ยกินข้าว เฉพาะที่เขี่ยกินได้ครับผมนะ เออ ฉลาดครับผม เดี๋ยวต้องมาแก้มือครับ มาดูอีกหลังครับผม หลังนี้ว่าไง เหมือนเดิมครับผม ครับ ไปดูหลังนี้ครับผม หลังนี้ว่ายังไง เอ้า เหมือนกับจะหายครับผม เหมือนกับจะหาย โอ้โห เรียบร้อยครับผม เป็นหนูท้องขาวครับผมตัวนี้ ท้องขาวครับผม อันนี้ไม่ได้ใส่นะ ลุ้นอีกหลังครับผม โอ้ เหมือนเดิมครับ นี่ ไม่มีตัว ลุ้นหลังนี้สิ หลังนี้ว่าไง อ้าว เหมือนเดิมครับผม นี่ครับ อีกหลังครับผม หลังนี้ว่าไง เออ เหมือนเดิมครับ จุดนี้ ไม่มีหนูเลยครับผม ลุ้นอีกหลังครับผม จะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า อ้าว โอ้ เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัวเลยครับเนี่ย หลังถัดไปครับผม หลังนี้ว่าไง เหมือนเดิมครับผม นะ มาทางนี้เปล่าวะเนี่ย ลุ้นหลังถัดไปครับผม หลังนี้ ตรงขุยเก่าครับผม จะมีตัวหรือเปล่า สายหย่อนเหมือนเดิมครับผม นะครับ เหมือนเดิม แต่มีการเขี่ยกินข้าวหมดเลยครับนู่น โอ้ ไปลุ้นหลังถัดไปครับผม หลังที่ว่าใส่ปากรูปากขุยแล้วครับ อ้าว เรียบร้อยครับผม ไม่พลาดจริงๆครับ หน้าปากรู ปากขุยแบบนี้ครับผม ใส่งามๆเลยครับผม เก็บก่อนครับผม ลุ้นอีกสามหลังสุดท้ายครับผม จุดนี้ผมล้อมไปเลยครับ โคนต้นเนี่ย ว่าไงหลังนี้ อ้าว ลั่นครับ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม เนี่ยทางออก รอยงามๆนะครับ ตรงนี้ไม่พลาดอยู่แล้วครับผม นะครับ ใส่กำลังงามเลยครับผม แต้มที่ 5 ไปแล้วครับผม ลุ้นหลังนี้ หลังคนละฝั่งกอครับผม อ้าว ไม่มีตัวครับผม แต่ว่าเข้าหลังนู้นมีตัวเดียวครับจุดนี้ ลุ้นหลังสุดท้ายครับผม จะได้แต้มเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า จะสมกับค่าแหวกป่าเข้ามาไหม เหมือนเดิมครับผม ไม่มีตัว ครับผม ตอนนี้ผมก็ยามกับดักครบหมดแล้วครับผม ไปสรุปผลงานกันที่รถเลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้น้าจี้เสร็จยัง สายแล้วครับผม แดดร้อนแล้ว ไม่รู้กับครบหรือเปล่า ต้องไปนับอีกทีที่รถครับผม ไปติดตามผลงานกันที่รถเลยนะครับผม มาครับ มาสรุปผลงานกันเลยครับผม รู้สึกว่าวันนี้จะหมานกว่าทุกวันครับผม ตั้งแต่ที่เคยดักหนูมาครับผม มารอดูว่าได้กี่แต้มครับผม ครบแล้ว ไม่หายหรอก ได้แมวมาตัวหนึ่ง ได้แมวมาตัวหนึ่ง
ไหนอะ
เนี่ย เท่ากับของน้าแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย
โตกว่า
โห ดูครับตัวนี้ ใหญ่กว่าแขนผมอีก
ผู้ตัวเมีย ผู้ตัวเมีย
ครับ มาสรุปผลงานกันครับผม ดูของน้ากันเลยครับผม นี่ครับ ไซส์แมว 1 10 เท่าไหร่นะ 2 4 6 8 10 13 ตัวครับผม 13 แต้ม ของผมครับผม ใส่แมวมาตัวหนึ่งเหมือนกันครับผม 2 4 6 8 10 12 14 16 18 ตัวครับผม
หนูมึงนี่ดูเกือบ 4 โล
ไปครับผม สรุปผลงานวันนี้หมานมากครับผม หมายสวนปาล์มเหมือนเดิมครับผมเนี่ย วันนี้ตะลุยป่าหญ้าเขียวๆเนี่ยครับผม ป่ารกหน่อยแต่ก็มีหนูครับผม ยอมลงทุนหน่อย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้าด้วยครับผม ถ้าพูดผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม มารอลุ้นครับว่าคลิปหน้าจะลงจุดไหนกันครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม